ฉากแรกพบกับกองไฟหนึ่งกอง และยังไม่มีอะไรออกมา นอกจาก เดินผ่านหน้าด้วย เดินเลยลูก เปิดเพลงโอ้โหยืนตั้งนานเปิดเพลง ลูกเสือมสอง เออ เปิดเลยจ้ะ
รายการต่อไปนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
ไซอิ๋วฉบับป่วนตอนที่หนึ่ง
ทีนี้
อาจารย์ข้าโดนอุ้ม
เรามาดูอนุบาลพักเที่ยงกันเหรอ
ป่าตะวันตกดินแดนชมพูทวีปวีบวีบวีบนี่อาจจะเป็นหลังค่ายพักแรมของเราเนี่ยแหละที่พระยูไลยูอะไรวะพระยูไลกำลังเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎก
โอ้โห อ๋ออันนี้พักทิเบตขี่จัมรี
แถวนี้สัญญาณ ห้าจี ไม่ดีเลย มาส่งสติกเกอร์สาธุให้เหล่าเทวดาก็หมุนติวติว
พี่ครับขอไฟขาวหน่อยผมมองไม่เห็นข้างหลังอาจารย์
อายุไรเกาหัว อุปสรรคการเผยแพร่ธรรมะยุคนี้
ทันใดนั้นชีแมงมุมตัวแม่สายของเธอก็ปรากฏตัวขึ้น
ตัวอะไรวะเนี่ย อันนี้หนีหนีพักเที่ยง ไม่ไปนอนครับไม่ไม่นอน
คุณท่านแหละอายุไลนึกว่าแม่เหรอ ว่าท่านเป็นอินฟูชื่อดังเด็กสายธรรมะด้วย ที่กำลังมาแรงแค่จากท่านในไอจีเฟนดี้
เอาจามรีคุยกัน
โยมแมงมุม การกระทำของการกระทำของเจ้ามันไม่คูลเลยนะอาตมา
เอาแล้ว
และตอนนั้นเองพระยูไลถูกปีศาจแมงมุมจับตัวไป
เอาแล้ว จามรีหนีแล้ว พระยิ้วหลาย
ตอนที่สอง ทีมกู้ภัยสายป่วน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 
ที่
ทางด้านเหล่าลูกศิษย์เมื่อพบว่าอาจารย์หายลายไม่ตอบ จึงออกตามหา
มันพุ่งไปศาลไคฟงอยู่แล้วว่ะ ระวังกองไฟนะใส่อิ๋วย่างเลยนะ
เพ่งเตียกระโดดไปมาอาจารย์หาย
โอ้เพิ่งเจีย
ข้าสัมผัสได้ถึงกลิ่นปีศาจหรือจะเป็น
กลิ่นเอาอันนี้
ไปไกลซุปตาจ้ะโอ้ยศิษย์พี่ข้าหิวแล้วเราแวะร้านสะดวกซื้อก่อนไหมข้าว่าอาจารย์อาจจะไปซื้อน้ำปลานะ
อืมมาแบลเชียร์
เจ๋งวางกระเป๋าเสียงดังปึ้ง นี่พวกท่านข้าแบกสัมภาระแบก power bank แบกไม้เซลฟี่จนหลังจะหักแล้ว อาจารย์หายไปทั้งคนยังจะห่วงกินอีกเหรอ
เฮ้ยดูนั่น หลักฐานนี่มันใยแมงมุมต้องเป็นใยแมงมุมปีศาจตัวนั้นแน่
ใครพูดตะกี้เสียงใครอ่ะ ใจอิ๋วเหรอเสียงหวานเชียว
ทั่วเจ๋งพูด วิวเผยกายถอนหายใจเฮ้อก็ได้แต่ถ้าเจอของกินระหว่างทางข้าต้องซื้อให้ฉันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ดูเหมือนว่าการเดินทางครั้งนี้จะเคร่งเครียดเกินไป พักชมโฆษณาเอ้ยพักชมการเต้นสุดมันจากเพลงจีนรีมิกกันก่อนเลย
พักพักดูเด็กปหนึ่งพักเที่ยงก่อน คิดอะไรลูกหนูตกใจอะไรคะ รอ โอเค อืม อ่าเด็กปหนึ่งโดนครูตามเข้าห้องแล้ว
ใช่
ต่อไป
ตอนที่สาม
ก็เป็นแก๊ง
ศึกชิงตัว อาจารย์ข้า
เป็นไงเอฟเฟกต์หนังจีน
และแล้วเหล่าศิษย์ก็มาถึงถ้ำปีศาจ
เริ่มวังเวงแล้วเรื่องนี้
ปีศาจแมงมุมอ่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซีทุกคน
ในขณะนั้นเองเฮงเดียโปยไก่สัวเด้งบุกเข้ามา
ไปแสดงตรงกลางนะ
ไม่ต้องสู้ ไม่ต้องพูดสู้กันเลย
เชือกพันคอตัวเองหมดแล้วนะ
ปีศาจแมงมุมพูดกับกล้องเร็วอ่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนวันนี้นะคะชีแมงมุมอ่ะจะมาไลฟ์สดแกะกล่องสุ่มพายุไลมาเริ่มเริ่ม หันไปหาพายุไลค่ะอาจารย์ค่ะอ่ะฝากคำคมให้กับลูกเพจหน่อยค่ะ
เจริญพรขอให้โยมแบตหมด
การต่อสู้สุดชุลมุนจึงเริ่มขึ้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เช็คด้วยพี่ติดไหม เช็คเช็ค อ๋ออ๋อเชือกคือใยแมงมุม เพิ่งรู้นะเนี่ย
อ่ะโปยกะ อ่ะโปยไก่กินได้แมงมุมเลยค่ะเริ่มเริ่ม ปีศาจแมงมุมปีศาจแมงมุมกิฟ
โป้ยไก่จึงลุกขึ้นวิ่งกินใหญ่แมงมุมทั่วถ้ำปีศาจแมงมุมวิ่งหนีสุดชีวิต
ตบตบตบ
เออตบอ่ะอ่ะอ่ะตบอ่ะ มากินเราตบอ่ะอ่ะตบเอาเอง อ่ะ
อันนี้มวยมวยเจ็ดสีเหรอเฮ้ย
เจียกับสัวเด้ง
ไปเดี๋ยวคุยรุ่นมาทำไปไม่ได้
รีบแก้หมัดพระยุลาย
เร็วๆ
ยูลา อ๋อ นี่เรามานั่งดูอะไรวะเนี่ย พระยุลา
ยูไล
และแล้วสันติสุขก็กลับคืนมาอีกครั้ง
โดนตบปุ๊บสันติสุขมาเลย
สอนให้รู้ว่า ความสามัคคี และการทำงานเป็นทีม จะทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ แม้ว่าอุปสรรคนั้น
นักแสดงออกมา
จะติดโซเชียลแค่ไหนก็ตาม
ถอยหลังลูกถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย ระวังกองไฟนะ พ่อพ่อพ่อ อ่าเรามาดูท่ากายภาพบำบัดกันนะครับ เอาละเว้ย ลูกสาวฉันเริ่มหลุดไปลวนลามเพื่อนแล้วตอนนี้ จบยังลูก จบแล้วปรบมือ อ่าเชิญ